หญิงผู้รุ่นอายุต่ำกว่า 13-15 ปีนะครับ รอบ8 ฟานฟานกีกี้พบกับฟ้าใสแล้วก็ใบหยกนะครับ ตอนนี้คะแนน 7-9 นะครับ 17 8-10 11-8 พักครึ่งเซตที่1ฮัลโหลดูยัง11-8 12-8
คู่ต่อไปสนามที่ 7 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 26 นราธิป ณ ถลางจากภัคพัฒน์และสุภกิจศรีสุปรีชาจากบอยส์คลับ กับธนภัทรเกิดศรีพันธ์จากแกรโนล่า และสุภวิทย์เพชรวารินจากเทศบาลเมืองท่าข้าม ผู้ตัดสินคุณยุทธการวงทองบาง ผู้กำกับการส่งลูกคุณชยพรบรรพต สนามที่ 7 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี รอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ 26 นราธิป ณ ถลางจากภัคพัฒน์และสุภกิจศรีสุปรีชาจากบอยส์คลับ กับธนพัฒน์เกิดศรีพันธ์จากแกโนล่า และสุภวิทย์เพชรวารีจากเทศบาลเมืองท่าข้าม ผู้ตัดสินคุณยุทธการวงทองบาง ผู้กำกับการส่งลูกคุณชยพรบรรพต
19-9 10-19 11-19 20-11 12-20. 13-20.
14-20 21-14 จบเซตที่1ครับ fanfan กับกีกี้แพ้ไปก่อนนะครับ เซตที่2 0 เท่า 1-0 2-0 3-0 4-0 5-0 1-5 6-1 7-1 2-7 8-2 3-8 9-3 4-9 10-4.
คู่ต่อไปสนามที่ 5 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า
5 10
15 ปี รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 27 ธนกรก้อนทองจากสมาคมกีฬากรุงเก่า และณภัทร วริศวุฒิกุลจากชมรม badminton จังหวัดแพร่ กับธนเดช เกตมาลัยจากยูนิตี้แอนด์วิง และพีรวิทย์แคนจาจากยังบัตรขับ ผู้ตัดสินคุณคณพลจันทร์ภูมิ ผู้กำกับการส่งลูกคุณอรณิชาไขแสง
6 10
สนามที่ 5 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 15 ปี รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 27 ธนกรก้อนทองจากสมาคมกีฬากรุงเก่า และณภัทร วริศวุฒิกุลจากชมรม badminton จังหวัดแพร่ กับธนเดช เกตมาลัยจากยูนิตี้แอนด์วิง
11 6 พักครึ่งเซตที่ 2
และพีรวิทย์แคนจาจากยังบัตรขับ ผู้ตัดสินคุณคณพลจันทร์ภูมิ ผู้กำกับการส่งลูกคุณอรณิชาไขแสง
7 11 8 11 9 11 12 9 13-9 10-13 14-10 11-14 12-14 13-14 15-13 โอ้ย 14-15
เขาเป็นเพื่อนแล้ว
15 เท่า 16-15 น้อย 16 เท่า 17-16
กิกกี้ สู้ๆพี่ฟ้าสู้
18-16
พี่เก๋เก๋ซ่าซ่า
คู่ต่อไปในสนามที่ 1 ชายคู่อายุต่ำกว่า 15 ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 28 ปริญญาพุทธิไพศกุล และณรงค์ศักดิ์พันประสิทธิกิจจากบ้านทองหยอด กับบรรณธรมหาพันนาภรจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น และเตชินวิริยะชัยเลิศจากราชพฤกษ์นครราชสีมา ผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติโตลาคุณ ผู้กำกับการส่งลูกคุณปริญญาอินทรง
19-16
สนามที่ 1 ชายคู่อายุต่ำกว่า 15 ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 28 ปริญญาพุทธิไพศกุลและณรงค์ศักดิ์พันประสิทธิกิจจากบ้านทองหยอด
17-19
กับบรรณธรมหาพันนาภรจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น และเตชินวิริยะชัยเลิศจากราชพฤกษ์นครราชสีมา ผู้ตัดสินคุณเกิดเกียรติโตลาคุณ ผู้กำกับการส่งลูกคุณปริญญาอินทรง
20-17
สนามที่ 2 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 19 ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 25 ใกล้ตานาครทิพย์จากแอดเฟิร์ส และนภัชนกอุตสานนท์จากสมาคมกีฬากรุงเก่า กับกฤชพรชัยชนะและปณวีพลเยี่ยมจากบ้านทองหยอด ผู้ตัดสินคุณก้องพลก้องนวกุล ผู้กำกับการส่งลูกคุณพงศพัฒน์เพ็งหนู สนามที่ 2 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 19 ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่
18-20
25 ใกล้ตาหน้าทองทิพย์จากแอดเฟิร์ส และนภัชนกอุตสานนท์จากสมาคมกีฬากรุงเก่า กับกฤชพรชัยชนะและปณวีพลเยี่ยมจากบ้านทองหยอด ผู้ตัดสินคุณก้องพลก้องนวกุล ผู้กำกับการส่งลูกคุณพงศพัฒน์เพ็งหนู
19-20
เขาชนะ
19-20 20 เท่า 21-20
สามนะสาม คลิป20ได้สองอัน ผู้จริงเอาไว้ดูแบบ
21 เท่า 22-21
สนามที่ 3 หญิงคู่อายุต่ำกว่า 19 ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 26 รัฐนนท์ชุติการชนะผลจากทีมไทยแลนด์ และอาบุญทาสโกจากบ้านทองหยอด กับปิยธิดาฉอสุวรรณชาติจากยอดชาย badminton และสุรดาเวชพานิชจากทหารอากาศ ผู้ตัดสินคุณอรัญญาบุตรพิจักร ผู้กำกับการส่งลูกคุณศิรดาอุสานนท์ สนามที่ 3 หญิงคู่อายุต่ำกว่า
22 เท่า
19 ปีรอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 26 ณัฐนนท์ชุติการชนะผลจากทีมไทยแลนด์และอาบุญทาสโกจากบ้านทองหยอด กับปิยธิดาฉอสุวรรณชาติจากยอดชาย badminton และสุรดาเวชพานิชจากทหารอากาศ ผู้ตัดสินคุณอรัญญาบุตรพิจักร ผู้กำกับการส่งลูกคุณศิรดาอุสานนท์
23-22
คู่ต่อไปสนามที่ 8 หญิงคู่รุ่นอายุต่ำกว่า
23 เท่า
19 ปี รอบก่อนรองชนะเลิศแมตช์ที่ 27 โมเอะ นาคาจิมะ แอนด์ ฮินะ ซึโบอิ จากประเทศญี่ปุ่น กับพัสอร พานาเชษจากเทศบาลพิษณุโลก และยาตาวินินเกตเกลี้ยงจากทีไทยแลนด์ ผู้ตัดสินคุณสุเทพ พิญโยสวัสกุล ผู้กำกับการส่งลูกคุณสุวัฒน์ วงจันตุลา On court 8 Girls Double Under 19 Quarterfinal Match number 27 Moe Nakajima and Hina Tsuboi from Japan versus พัสอร
เออ 24-23
พานาเชษ from เทศบาลพิษณุโลก and ยาตาวินินเกตเกลี้ยง from Team Thailand Umpire สุเทพ พิญโยสวัสกุล Service Judge สุวัฒน์ วงจันตุลา
fanfan กับกิกกี้แพ้ไปนะครับ 25-23 นะครับ